ปัญหาช่องปากที่พบบ่อยในสุนัขใช่ไหมคะอืมอันดับแรกก็คือ หนึ่ง ปัญหากลิ่นปากเลยอะค่ะกลิ่นปากในสุนัขเนี่ยก็เกิดมาจากหลายสาเหตุเนาะจะเป็นอาหารที่เขากินหรือว่าขนมที่เขากินนะคะหรือว่าโรคต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะอย่างอาหารก็คือที่พบบ่อยก็คือพวกอาหารบาฟนะคะอาหารสดก็จะทำให้เกิดกลิ่นปากเกิดขึ้นนะคะหรือว่าขนมที่มีกลิ่นแรงนะคะหรือว่าโรคประจำตัวเช่นโรคไตเนี่ยก็จะทำให้เกิดกลิ่นปากเกิดขึ้นได้ปัญหาที่สองที่มักจะเกิดเห็นบ่อยๆก็คือคราบหินปูนที่เกิดขึ้นก็มาจากเหมือนคนเราค่ะก็คือมาจากคราบอาหารที่เกิดขึ้นนั่นเองแต่ถ้ามันมีเยอะมากเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาเหงือกอักเสบเกิดขึ้นได้นะคะสุนัขก็จะแบบติดเชื้อเกิดอาการเจ็บปวดได้หรือว่าที่สามแนวโน้มส่งผลต่อมาก็คืออาจจะเกิดฟันผุเกิดขึ้นหรือว่าตัวไหนเนี่ยที่เป็นหนักๆเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกแบบฝีรากฟันที่เกิดขึ้นมาได้เช่นกันอันนี้ก็จะทำให้เกิดความเจ็บปวดรุนแรงกับน้องๆนะคะถามว่าทำยังไงเราก็ควรจะรักษาสุขภาพช่องปากของน้องๆเหมือนกับรักษาสุขภาพช่องปากของคนเราเลยนะคะก็คือหนึ่งมีการแปรงฟันน้องๆเกิดขึ้นนะคะหรือว่าอันที่สองเนี่ยอาจจะเลือกขนมขัดฟันน้องๆนะคะที่มีประสิทธิภาพเช่นขนมขัดฟันที่มีความแข็งพอประมาณนะคะเพราะว่าถ้าแข็งเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เหงือกและฟันของน้องเนี่ยบาดเจ็บได้อันที่สามเลือกใช้อาหารเม็ดนะคะเพราะว่าอาหารเม็ดเนี่ยก็จะทำให้เกิดการเสียดสีของฟันนะคะก็จะทำให้คราบหินปูนเนี่ยเกิดช้าลงนะคะอันที่สี่ก็คือหมั่นตรวจสุขภาพช่องปากนะคะอาจจะพาไปหาคุณหมอเพื่อดูว่าสุขภาพช่องปากเป็นยังไงแล้วก็อาจจะมีการขูดหินปูนเกิดขึ้นได้ค่ะ